น้องเช็คบิลจ้ะ
ได้ค่ะ พี่พาเมล่าคะ วันนี้พวกพี่กินไปทั้งหมด860 บาทค่ะ พี่จะจ่ายเงินสดหรือสแกนดีคะ
เหมือนเดิมนะ จดไว้ก่อนรอบหน้าพี่ค่อยมาจ่าย
เดี๋ยวก่อนค่ะพี่พาเมล่า คือร้านเราก็เป็นแค่ธุรกิจเล็กๆ ตอนนี้ พี่ก็ติดทางร้านเราไว้เป็นหมื่นแล้ว พี่ช่วยจ่ายบิลเก่าที่ติดไว้ก่อนได้ไหมคะ
นี่แกพูดแบบนี้หมายความว่าไง กลัวฉันไม่มีปัญญาจ่ายไง แกรู้ไหม ฉันกับผัวแก เป็นเพื่อนสนิทกัน เงินแค่เนี้ย ทำไมต้องทวงกันด้วย
เพื่อนสนิทภาษาอะไรมากินฟรีทุกวัน
นี่แก
หยุดพูดได้แล้วออน พาเมล่า ไม่เป็นไรนะ มื้อนี้ถือว่าฉันเลี้ยงเองแล้วกัน
ตาล แกนี่ไม่ทำให้ฉันผิดหวังจริงๆเลยอะ ไปเถอะพวกเรา กลับ
พี่ตาล พี่ดูนั่นสิ เพื่อนพี่มากินแต่ละทีอะไม่เคยจ่ายตังค์เลย ทุกครั้งก็บอกว่าให้จดไว้จดไว้ วันหลังจะมาจ่าย แต่ก็ไม่เคยจ่ายเลยสักบาท แบบนี้ร้านเราก็แย่ได้นะพี่
หยุดพูดได้แล้วออน เขาก็เพื่อนพี่ทางนั้นน่ะ ไปทำงานได้แล้วไป
คุณตาล
อ้าว คุณนุ้ย สวัสดีครับ มาได้ไงครับเนี่ย อ๋อ มาครับเชิญนั่งก่อนครับ
จริงๆเนี่ย ฉันก็ไม่ได้อยากมาหรอกนะคะ แต่พวกคุณสองคน ค้างค่าเช่าร้านฉันมาหลายเดือนแล้วนะ
คุณนุ้ยครับ ผมเองก็เช่าที่ตรงนี้กับคุณมาตั้งหลายปี ตอนนี้เราลำบากจริงๆนะครับ คุณนุ้ยช่วยให้เวลาพวกเราอีกสักหน่อยนะครับ ผมสัญญา ถึงเวลาผมจะเอาเงินมาจ่ายแน่นอนครับ
คุณนุ้ยคะ ที่บ้านคุณนุ้ยเนี่ยก็มีธุรกิจตั้งหลายอย่าง เงินแค่นี้คงไม่เป็นปัญหาสำหรับคุณนุ้ยหรอกใช่ไหมคะ
ก็ได้ ครั้งนี้เนี่ยฉันเห็นแก่หน้าเมียของคุณนะ ฉันจะให้เวลาพวกคุณอีก10 วัน ถ้าถึงวันนั้นพวกคุณยังหาเงินมาจ่ายไม่ได้ ก็เชิญเก็บข้าวของออกไปจากร้านของฉันได้เลย
ได้ครับ ขอบคุณมากเลยนะครับคุณนุ้ย
ถ้าอย่างนั้นก็ ตกลงตามนี้นะคะ ฉันขอตัวก่อน
ที่ร้านเราต้องเป็นแบบนี้เนี่ยก็เพราะเพื่อนพี่ที่มากินฟรีทั้งนั้นเลย แล้วเราจะทำไงกันดีเนี่ย
ออนจะบ่นทำไมเนี่ย แค่นี้พี่ก็เครียดพอแล้วเนี่ย
ไหนพี่บอกว่าเพื่อนพี่ดีนักดีหนาไม่ใช่เหรอ พี่ก็โทรไปยืมเงินกับเพื่อนพี่สิ
เออ ยืมก็ยืมดิ ฮัลโหล พาเมล่า คือ ตอนนี้ฉันกำลังลำบาก ฉันอยากจะขอยืมเงินเธอนิดหน่อยอ่ะ เธอช่วยให้ฉันยืมหน่อยนะ ฮัลโหล ฮัลโหล ฮัลโหล
เป็นไง ไหนล่ะ เงินที่ยืมมาได้อยู่ไหน
ช่างเถอะ เดี๋ยวเราเซ้งร้านนี้ทิ้งเถอะ พี่ก็ไม่ไหวแล้วเหมือนกัน
เฮ้ย ไอ้ตาล
อ้าวจ๊อบ เข้าเมืองมาได้ไงวะ
เออ กูเข้ามาทำธุระนิดหน่อยวะก็เลยแวะเข้ามาเที่ยวหามึงด้วยไง เออ แล้วทำไมจู่ๆมึงอยากจะเซ็งร้านวะ
ต้นปีมานี้กูขายไม่ค่อยดีเลยว่ะ กูก็เลยจะเซ้งร้านทิ้งอะ แล้วก็กะว่า จะกลับไปทำไร่ทำนาที่ต่างจังหวัด ช่างมันเถอะ อย่ามาคุยเรื่องแย่ๆแบบนี้เลย นานๆมึงจะมาหากูที ไป เราเข้าไปดื่มในร้านกันดีกว่า
เออ ดีเหมือนกัน กูนี่อยากดื่มกับมึงมานานละ
จ๊อบ วันนี้มึงจัดหนักเลยนะเพื่อน
ได้ดิ
ออน ดูสิวันนี้ใครมา ออน เดี๋ยวออนไปทำอาหารอร่อยๆมาสัก 3-4 อย่างนะ เดี๋ยววันนี้พี่จะดื่มกับจ๊อบซะหน่อย
เออ ไอ้ตาล ห้องน้ำอยู่ไหนวะ กูขอตัวไปห้องน้ำก่อนวะ
นู่นทางนู้น ตรงไปเลี้ยวซ้าย
เออ
เลี้ยวขวา
ได้
มาขอกินฟรีอีกคนละ
ไอ้ตาล ร้านมึงนี่ ดีจริงๆเลยนะ สะอาดสะอ้านที่สำคัญ ตกแต่งร้านก็สวย
จะไม่สะอาดยังไง ออนเขากวาดถูทุกวัน
ร้านมึงก็ขายดีไม่ใช่เหรอวะ แล้วทำไมถึงปล่อยเซ้งวะ
เมื่อก่อนก็ขายดีอยู่หรอกนะ แต่2 ปีที่ผ่านมาเนี่ย เศรษฐกิจไม่ค่อยดี ยิ่งอยู่ ยิ่งขายยากขึ้นทุกวัน บวกกับพวก ที่ชอบมากินแล้วไม่จ่ายอ่ะ กูเองก็ไม่กล้าทวง ตอนนี้ค่าเช่าที่กูยังไม่มีจ่ายเลย
ไอ้ตาล มึงจำได้ไหมปีที่แล้วที่กูไปเหมาสวนลำไยอ่ะ แล้วกูขาดคนช่วยบริหาร มึงก็ไม่พูดอะไรกูสักคำ มึงก็รีบกลับไปช่วยกูเลย ไอ้ตาล เพื่อนที่แท้จริงเนี่ย มันไม่ใช่คนที่มาเกาะมึงกินในเวลาที่มึงได้ดี แต่ความหมายของเพื่อนที่แท้จริงเนี่ย มันคือคนที่ช่วยเหลือมึง ในตอนที่มึงลำบาก
มึงพูดถูก เออ มา ดื่มดื่มดื่มกิน
อาหารร้านมึงนี่น่ากินเนาะ มาช่างแก้ว ผมไม่เกรงใจแล้วนะ เออไอ้ตาลกูอิ่มละ ขอบใจมากนะเว้ย ที่วันนี้อุตส่าห์เลี้ยงข้าวกูอะ เออ กูมีของมาฝากมึงด้วย นี่เป็นผลไม้ที่ปลูกเองเลยนะเว้ย เอามาให้มึงชิมโดยเฉพาะเลย แต่ มึงห้ามเอาไปให้ใครเด็ดขาดเลยนะเว้ย
เออ ขอบใจว่ะ
งั้นกูขอตัวกลับก่อนนะ
เออ เดินทางปลอดภัยนะเว้ย
เพื่อนภาษาอะไร มาหลอกกินฟรี แล้วนี่เอาอะไรมาฝากเนี่ย ผลไม้เน่าๆเนี่ยนะ
พอเธอออน หยุดพูดได้แล้ว
ทำไม พูดแค่นี้ทำเป็นรับไม่ได้เหรอ
ไอ้ตาล เรื่องของมึงกูรู้หมดแล้วนะ คนในหมู่บ้านต่างพูดกันว่าธุรกิจร้านอาหารของมึงกำลังแย่ โทรยืมเงินคนอื่นเขาไปทั่ว กูรู้ตอนนี้มึงเจอปัญหาแล้วจริงๆหลายปีมานี้ กูรับเหมาลำไยพอมีเงินเก็บอยู่บ้าง ถึงมันจะไม่เยอะ แต่มันก็พอจะช่วยมึงให้ผ่านวิกฤตนี้ไปได้ ในถุงกูใส่เงินสดไว้ให้มึง800,000 บาท มึงจำไว้นะ ไม่ว่าเมื่อไหร่ เวลาไหน กูก็จะอยู่ข้างๆมึง
ออน ทีนี้ออนรู้หรือยัง ว่าคนแบบไหน เขาเรียกว่าเพื่อนแท้ คนแบบนี้แหละ เขาเรียกว่าเพื่อนแท้ คนแบบนี้แหละ เขาเรียกว่าเพื่อนแท้